สดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับหมูดูดหลังจากห่างหายไปโดนนะครับเนาะมื้อนี้สิมาเบิ่งพ่อใหญ่วัดนี่เพิ่นคือได้มาอาบน้ำอยู่นี่เพิ่นมาแต่ไสสิไปสอบถามกันเบิ่งเด้อครับเด้อเอาเอากราบสวัสดีพี่น้องกัน
โอ้ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับผมจารย์ร้อยสี่ครับเมื่อกำลังกลับมาจากอุบลราชธานีครับ ครับศรีสะเกษไป
ไปหยังมาไปหยังมา ไปหยังมา
ไปหาพญาจอนนี่
ไปหาเรื่องหยังเรื่องหยังคือได้ยินแต่ใน
เพิ่นว่า
YouTube อยู่หยังข่าวหยังเป็นจังได
แล้วก็เรื่องมีปัญหากันเรื่องทำลายร่างกายกันนี่แหละครับ
อืม
ก็เลยไปเชียร์กันครับอยู่หุ่นครับ ให้อ้ายจอนนี่เป็นคนกลางครับ ผม คนตัดสินให้เขาก็ไปขอโทษขอโพยอยู่
อืม เราเรื่องเป็นจังไดบัดนี้เรื่องเรื่องเล่าเรื่องเล่า
เรื่องเล่าข่อยก็เว้ากับหลานข่อยนี่แหละ
อืม
แต่มันมีปัญหาหยังบ่นั่นมันลุกมาใส่ข่อยปั๊วปั๊บปั๊วปั๊บปั๊วปั๊บโลด
นั่นบ่
แม่นครับ
ผู้ใดใส่
บักตั้มวังดูน่ะ
อืมเราเคลียร์กันจบยังบัดนี้
เชื่อแล้วครับ
อืมเขาวางใดบัดนี้เขาวางใด
เชื่อแล้วเชื่อ วันนี้เขาก็มาขอโทษขอโพยขอหยังมาไหว้มานบอยู่เมื่อคืนนี่
อืมพญาออดยอมบ่นี่
อ่ะก็ยอมยอมควมมาอยู่ดอก
บอกบอกบอกเอฟ ซี เพิ่นไปยอมบ่
ยอมควมมาอยู่ครับ
อืมพญาออดนี่คือน้ำใจดีแท้ถึกตีถึงหยังเนาะ
สงสาร ถือตีนี่ตาแดงนี่ครับท่านเศร้าอยู่นี่
แม่นบ่ใช่ควร
แม่นแม่นแม่น
นี่น้ำตาไหลเลียนๆอยู่นี่นี่ทั้ง
เงืดยอมยอมยอมน้ำใจเจ้าอยู่ดอก
ทั้งทั้งทั้งเลือดเข้าตาทั้งบวมข้างนี้
อันพญาออดนี่ก็เอาผมมาเลยครับนี่เป็นน้องพ่อผมนะ
ครับ เมื่อคืนผม
มาฮอดโดนไปนี่มาฮอดโดนไปนี่
วางได้ไดนี่ครับนี่กำลังมาอาบน้ำมาฮอดน่ะ
อืม อาบน้ำสิไปไสบัดนี้
ก็
ไปร้อยสีทางใดมื้อนี้
มื้อแลงยังสิไปหลอย
ไปทางใดไปทางใดบอก เอฟ ซี ยังไง
มื้อนี้สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกินก่อนมื้อแลงจั่งสิไปหาหลอยสี
เอาเมื่อวานคือเห็นอยู่น้ำสาธิตพุ่น
ก็ไปหาสาธิตนั่นล่ะ
ได้พากันไปนั่นบ่ไปลอยสีไปหยังทางใดบ่เมื่อคืน
ไป
ฮะ
ไป
โอ้ยยำข่อยบ่ไปนำละไปเนาะ
ไปโอ้ผู้สาวหลายคือหยังนี่
ไปใส่ไปทางใดร้านหยัง
จำชื่อร้านบ่ได้วะ
ร้านหยังใช่ควร
บ่ฮู้คือกันครับ
บ่ได้ไปนำเขาบ่
บ่ต้องเอ่ยดอกครับร้าน
อื
<laughs>
แต่กี้
ม
อย่าไปเที่ยวก็พอแล้ว
เด็ดเล่นบ่
แต่กี้เขาเอิ้นแต่ห่มบกห่มบกนั่นล่ะ
เออ
ผมบก
อืม
เด็ดบ่เด็ดบ่
สุดยอด
เขาว่ามีแต่สาวลาวได้เขาว่า
มีแต่ผู้สาวลาว
มีแต่เด็กน้อยพร้อมบ่
เออมีแต่งาม
เอ้าอาบน้ำ
ได้จวดบ่นี่ได้จวดนำเขาบ่
ได้ในเขาบ่ล่ะ
ฮะ
ได้นำเขาบ่
ได้ในเขาบ่ล่ะ
ได้ซุนคิงซื่อๆ
โอ้แข็งบ่คุยคุยแข็งบ่คุยคุยเฮ้ยโอ้เบิ่งขี้โผไหมโอ้อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด
เออได้แต่สาธิต
<laughs> เอาคือว่าผู้ใดมาพุ่นรถหลายๆคัน
เอฟ ซี เพิ่นมาหาครับ
เอาเอาเฝ้าแต่งตัวที่ละซั่นโอ้
ไปไปขอแต่งตัวออกไปหาเพิ่น
เดี๋ยวจะไป
กราบลาพี่น้องเดี๋ยว
นุ่งผ้ากันครับ
อย่า
ไปหาเพิ่น
ครับแล้วกันมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว
เฝ้า กราบโอ้กำลังสองนาทีเอง
จักหน่อยพ้อกันใหม่ครับ
ฝากติดตามมื้อนี้
ครับฝากติดตามช่องหมูอู๊ดอู๊ดนำด้วยนะครับเด้อ
ให้มันได้จัก หลังจากห่างหายไปโดนนะครับเนาะ
อืมเดี๋ยวก็สิมีเพิ่นสิมีแนวให้เฮ็ดให้เบิ่งให้หัวเราะหัวหยังสร้างความเฮฮาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสู่คนครับ เอฟ ซี ครับผมของช่องหมูอู๊ดอู๊ดครับผม
ติดตามดูเองครับ
ติดตามนำเลยนะครับเด้อครับกดไลค์กด ซับสไครบ์กดค่ากดชิงก็ได้เด้อกดไลค์กดแชร์ไปนำครับผม
อ๋อครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนุ่งส่งก่อน
อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดี
สวัสดี
ครับผมสวัสดีคร
ก่อน คัรับผม
บ